สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาเข้าซีเอ็ดกันนะคะวันนี้จะมารีวิวและซีเอ็ดใครไม่ได้ดู อี พี หนึ่งไปดูก่อนนะเดี๋ยวเพิ่งมาดู อี พี สองนะ เนี่ยก็จะไปโอ๊ย โอ๊ยอันนี้เราต้องแนะนำก่อน แล้วก็มานะ อันนี้เป็นโซนป หนึ่งป สองนะคะเป็นรวมอนุบาลเลย ของป หนึ่งนะคะอันนี้นี่นะคะอันนี้จะเป็นอันลดของป หนึ่งนะคะ ค่ะ อันนี้น่าจะลดนะคะขายดีอันนี้ขายดีมากต่อไปก็จะเป็นโซนป สามป สี่ป ห้า ป หกนะคะเป็นโซนข้างๆเลย ต่อไปนะคะทุกคนต่อไปอันนี้เป็นโซนหนังสือนะคะเป็นหนังสือพวกนี้เลย อันนี้น่าจะเป็นพวกหนังสืออะไรไม่รู้เราไม่รู้จักต่อไปโซนภาษาญี่ปุ่นกับภาษาจีนอันนี้เป็นโซนภาษาญี่ปุ่นนะคะ นี่เลย นี่ ไปโซนภาษา ญี่ปุ่นญี่ปุ่น อันนี้โซนภาษาจีน นี่นะคะทุกคน นี่ นี่นะคะทุกคน ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรา อันนี้เป็นโซนห้องที่สองสี่นะคะจะอยู่ตรง นี้เลยนี่แล้วก็จะมี อันนี้ด้วยเป็นโน้ต ต่อไปนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นโซนพวกนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นสมุดอ่านเล่นนะคะ นี่เป็นสมุดเลยนี่สมุด สมุดเลยนะทุกคนเราก็จะรีวิวทางร้านเลยนี่เลยนะคะทุกคนเราจะ อี พี เดียวเรียบเลยนะคะเอา อี พี ที่หนึ่งเราไม่ได้ นี่นะคะทุกคนใครดูไม่ทันดูได้เลยนะ สีแก้วนี่เลยค่ะ ไปเป็นโซนนี้เลยนะคะ นี่เป็นโซน พวกนี้เลยนะคะที่เรายังไม่ได้ให้คนดู เป็นโซนพวกนี้เลย ต่อไปก็จะเป็นโซนของเล่น นี่อันนี้ก็จะเป็นโซนพวกสมุดโน้ต ไม่รู้ว่าสมุดอะไรโซนนี้ก็เหมือนกัน โซนนี้มันของโซนของเล่นนะคะ นี่เลยนะคะทุกคน เดอะมอลล์นะที่ ซี เอ็ด ที่โคราชนะคะเดอะมอลล์นะนี่ นี่เลย ต่อไปก็จะเป็นโซนนี้แล้ว ไปไปข้างๆนะคะนี่เลย ก็นี่ นี่เลยนะคะทุกคน ต่อไปนะคะโซนนี้มันก็จะ นี่แล้วก็โซนปากกานะคะ แล้วก็โซนนี้แล้วก็โซนนี้เลยแล้วก็อีก โซนนี้แล้วก็โซนนี้เลยนะคะแล้วก็จะเป็นสมุดที่วางไว้นะคะบ๊ายบาย